มาติดตามกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายจริงๆอ่ะ ถ้าป้าเลี้ยงได้ ใครก็เลี้ยงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีมาให้รางวัลกุหลาบนะคะ ต้นเดียวค่ะ อยู่ในกระถางใบไม่ใหญ่นักนะคะ เขาออกดอกถึง7ดอกอ่ะ ป้านับให้ดูนะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7ค่ะ น่ารักไหมคะ เขาเป็นพืช เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายอ่ะ สั่งได้ด้วย ป้าเคยสั่งให้เขาออกดอกวันวาเลนไทน์เขาก็ออกนะคะ วันนี้ออกมาทีเดียวเลย7ดอก แล้วก็น่ารักมาก ทยอยบานด้วยค่ะ ป้าถือเป็นความภูมิใจนะ วันนี้ก็เลยต้องให้รางวัลเขาค่ะ โดยเอาดินที่ป้ากวาดใบไม้แล้วก็ผูกไว้ในถุงปุ๋ยอ่ะ นานเท่าไหร่ป้าก็บอกไม่ได้นะ เขากลายเป็นดินนะคะ ดูละเอียด ดูเหมือนเป็นอาหารอร่อยมีคุณภาพอ่ะ ถ้าเทียบกับอาหารของคนนะ ป้าก็เลยมาใส่ ในโคนต้นให้เขาค่ะ คาดว่าเขาคงดีใจนะ ส่วนอีกต้นหนึ่ง เป็นเรดบาคาร่าเหมือนกันค่ะ เขาอยู่ในที่ร่มเกินไปนะ ป้าก็ลากออกมา ต้องใช้คำว่าถูลู่ถูกังอ่ะ เพราะไม่ค่อยมีแรงนะคะ เอามาเจอแดดค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็แตก ยอดงามออกมาเลยอ่ะ เหมือนจะบอกว่าขอบคุณนะป้าที่ทำให้เขามาอยู่ในที่ที่เขาพอใจนะคะ เนี่ยค่ะ อีกไม่นานเขาก็จะเป็นดอกให้ป้าอีกละ อันนี้คือเรดบาคาร่าค่ะ นี่ก็ยอดเรดบาคาร่าค่ะ ป้าเพิ่งเด็ดดอกเข้าไปเมื่อ2วันเนี่ย เขา ทันจริงๆเลยอ่ะ พอเด็ดปั๊บแตกปุ๊บนะคะ ก็คิดว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะได้ดอกสวย นี่ก็เรดบาคาร่าค่ะ 1 2 3 และ 4 ค่ะ ดอกที่อยู่ใกล้ๆกัน กระถางที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันน่ะ ก็กำลังจะโรยนะคะ ส่วน กิ่งเนี้ยยาวหลายศอกเลยค่ะ ป้าคาดว่าเขาน่าจะเป็นเจอรี่เจนนิง มีแต่ใบ แตกออกมาตามข้อกิ่งนะคะ แต่ยังไม่ออกดอกอ่ะ ป้าก็เริ่มใส่ปุ๋ยเร่งดอกเขาแล้วค่ะ ส่วนกุหลาบเทศบาลของป้า ออกดอกมาให้ดูสม่ำเสมอเลยอ่ะ สวยน่ารักเชียว วาเลนไทน์ค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักไหม ส่วนดอกอื่นๆอันนี้ป้าจำชื่อไม่ได้จริงๆอ่ะ แล้วก็มี อะไรนะคินด้าบลูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ กำลังจ้องจ้องเหมือนกับว่ารอการเอาอกเอาใจจะออกดอกให้ป้าดูอย่างนั้นน่ะ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะสำหรับผู้ที่ปลูกกุหลาบนะ เดิมทีป้าก็ปลูกแบบเอาจริงเอาจังอ่ะแต่ตอนนี้ก็ต้องปลงอนิจจังค่ะ บางต้นเอาเขาไว้ไม่อยู่จริงๆอ่ะฤดูร้อนเนี่ยเอาใจไม่ถูกนะให้น้ำมากเกินไปก็ ใบเหลืองโดนแดดมากเกินไปก็ใบเหี่ยวป้าก็เลยปล่อยว่า เอาที่พอใจนะจ๊ะ นี่ก็เรดบาคาร่าค่ะ แตกดอกขอโทษค่ะแตกยอดออกมาสวยเชียว นะคะน่าชื่นใจอ่ะ อีกไม่นานเกินรอเขาจะต้องเป็นดอกให้ป้าได้เห็นละ สรุปตอนนี้ ป้าก็มีความจริงจังและจริงใจกับกุหลาบอยู่ 2,000 3,000 ค่ะ แมนต้าเรดบาคาร่า แล้วก็กุหลาบเทศบาลหรือน้องวาเลนไทน์นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ มาเลี้ยงกุหลาบนะคะถ้าไม่ยุ่งยากมากก็ 3,000 เนี่ย ส่วนชัวเอมานูเอลอ่ะเคยทำให้ป้ารู้สึกดี ตอนนี้เขา เหมือนกับกำลังตัดสินใจอะค่ะว่าจะอยู่หรือจะไปนะ